กินยาตามคนป่วยเด้อ
เดี๋ยว ค่อยถามแน่ค่อยของใจ แขวทั้งทึ่งจะไปใส่เหมือนคือเห็นแต่เพดาน
นี่หอยอยู่นี่
โอ้ เพิ่นเอาแขวมาห้อยข้อค่อยก็ว่าอยู่มันคือแขวคน <laughs>
กับไม่เฮ็ดโกโก้หอยโกโก้ให้คนโง่ถามนี่ล่ะ นี่
หืม
อย่ามาตีแถลงไข่กินยาตามคนป่วยได้ เจ็บป่วยไข่ขิ้งบ่หอนไข่สิหูห้องปัวเนาะหำหน่อยเอ้ยหำหน่อยเอ้ย
โอ้น้อน้องเอ้ย
อ่ะยังก็
โอ้น้อน้องเอ้ย
มึงอย่ามาน้องน้องเด้อกูเกิดค้อนพอมึงคนเดียว
เอา
เอาปากอันนี้สร้างว่าบ่ถือหูกูเทบัด
เอาไม่ก็ได้ค่ะนะ โอ้น้อพ่อใหญ่เอ้ย
เออว่าไป
บ่ได้พ่อใหญ่ศาสตร์นี่บ่ขออยู่ดอกเป็นคน
จะไปใส่
สิไปโตนเหวตาย พอเขาง่ายไปกินพอ
เป็นจะเสียดายเข่าจะบัดเนี่ย
เอา